เอาจริงนะ กูเหนื่อยแทนอะ ไม่ต้องพยายามมากเกินไปนะ กูไม่ได้สนใจ อยากเห่าอะไรก็เห่าไป กูนะว่าพวกมึงอะเป็นแค่ขยะโลกชนิดนึงเท่านั้นแหละ สุดท้ายแล้วใครดีใครชั่วโลกก็ต้องรู้ แล้วอีกเรื่องนึง ภาษาของพวกมึงอะกูไม่ได้อยากพูดเว้ย ถ้ากูพูดภาษาของกูอะ พวกมึงจะโง่ไม่เข้าใจอีกอะ เออ กูก็ต้องพูดภาษาของพวกมึงอะให้มึงเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรใช่ไหม ไม่ได้อยากพูดเลย จริงๆ จริงๆ ไอ้สัตว์ ไม่ได้อยากพูด
เปิดอาชีพนะพี่น้อง สาวกัมพูชานะพี่น้อง ปากแจ๋ว ดังในต้นคลิปนะพี่น้อง ด่าคนไทยเสียหายๆ อาชีพของแกนะพี่น้อง อาชีพของเธอนั้นก็คือขายหอยนะพี่น้อง ตอนนี้เขาโกอินเตอร์นะ ไปขายหอยอยู่ญี่ปุ่นนะ เมื่อก่อนหน้านี้ก็คือขายอยู่พัทยานะพี่น้อง เพราะว่าเขามาด่าคนไทยเนาะ ก็เลยหลบหนีไปขายอยู่ญี่ปุ่นนะพี่น้อง เพราะว่าเขาด่าคนไทยว่าคนไทยเนาะ พูดภาษาไทยได้เนาะ พูดได้ชัดมากเนาะ ซึ่งถ้าคนไม่เคยมาเนี่ยพูดไม่ชัดขนาดนี้เนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เธอทำเนาะ ตอนนั้นก็คือมาขายหอยอยู่ที่พัทยานะพี่น้อง เพราะว่าพวกเธอเนี่ย คนกัมพูชาเนี่ยเขารู้เนาะ เพราะว่ารู้ ทำไมถึงรู้ เพราะว่าเขาเคยมาทำงานที่นี่เนาะ พอทีนี้หันตัวไปทำงานอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะพี่น้อง ถือว่ารายได้นี่ค่อนข้างดีนะเนาะ เธอก็อวดร่ำอวดรวยเนาะ ถือว่าหน้าตาก็สะสวยขึ้น เพราะว่าจากการที่ญี่ปุ่นก็เป็นประเทศที่เจริญ มีรายได้ดีเนาะ แต่บ่าวยอดเชื่อนะว่าสิ่งที่เธอพูด สิ่งที่เธอทำนะ มันย้อนแย้งกันเนาะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ว่าคนไทยเนาะ ดูถูกคนไทยเนาะ ว่าคนไทยเนี่ยโง่ ว่าคนไทยเนี่ยขายหอยกินเนาะ นู่นนั่นนี่ แต่ตัวเองกลับทำซะเองนะ ตอนนี้คือตามกรรมตามสนองแล้วเนาะ บาปกรรมตามสนองแล้วนะ ถือว่าทำเองนะพี่น้อง ก่อนหน้านี้เคยดูถูกคนไทยนะพี่น้อง เคยเหยียบหยามคนไทยนะพี่น้อง สวยก็จริงนะ บ่าวยอดยอมรับว่าสาวเขมรคนนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่หน้าตาสะสวยนะ แต่ว่านิสัยเนี่ยไม่ดีเลยนะ ไม่ได้เหมือนหน้าตาเลยนะพี่น้องเนาะ หน้าตาก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะ แต่จิตใจลึกๆ เนี่ยถือว่าแย่มากเนาะ ซึ่งบ่าวยอดได้เองได้เห็นแล้วก็ไม่พอใจแทนคนไทยนะพี่น้อง ที่มาด่าว่าคนไทยแบบเสียๆ หายๆ แบบนี้นะพี่น้อง สุดท้ายก็ทำซะเองเนาะ ซึ่งว่าคนไทยเนี่ยไม่ได้ดีนะ คนไทยเนี่ยเขาขายตัวกินนู่นนั่นนี่ แต่ว่าสุดท้ายนะ เปิดเนาะ เปิดภาพเธอมาคือ เคยเอาตัวเนาะ มาแลกเงินอยู่ในประเทศไทย แล้วก็วันนี้ดูด่าอยู่ประเทศไทยไม่ได้ ไปอยู่ญี่ปุ่นนะครับ อยู่ญี่ปุ่นเพื่อ จะหารายได้เนาะ ด้วยการขายหอยของเธอแหละเนาะพี่น้อง ด้วยการขายหอยเนาะ ด้วยการที่เอาตัวแลกเงินเนาะ แน่นอนว่าในการทำธุรกิจของเธอนะพี่น้อง ธุรกิจขายหอยของเธอเนี่ยมันไม่หมดนะ บ่าวยอดเชื่อว่ามันไม่หมดหรอก แต่ว่ามันจะเสื่อมคุณภาพเนาะ มันจะเสื่อมคุณภาพ ถึงสวยแค่ไหนนะ บ่าวยอดเชื่อเลยว่าคนไทยนะ ถ้ารู้ว่าเป็นคนเขมรเนี่ย ทุกคนจะไม่ใช้บริการแน่นอนเนาะ แน่นอนว่าผู้ชายเนาะ สมมุติว่าไม่มีลูกมีเมีย หรือว่าอยากไปเที่ยวแบบนี้ มีลูกมีเมียก็คนไปเที่ยวจะอันนั้นไหม จะสนับสนุนไหม สาวสวยกัมพูชาคนนี้เนาะ บ่าวยอดคนหนึ่งนะ บ่าวยอดที่ไม่สนับสนุนนะเนาะ ถึงจะสวยแค่ไหน ถ้ารู้ว่าเป็นคนเขมรเนี่ย บ่าวยอดไม่สนับสนุนแน่นอนเนาะ ถึงว่าเธออวดดีอวดเก่ง เพราะว่าเธอมีรายได้เนาะ มีรายได้ที่ดี มันมาก มันเยอะอยู่นะ รายได้จากการขายหอยเนี่ยเนาะ ยิ่งไปขายอยู่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ยิ่งคนมีตังค์เยอะเนี่ย ก็ยิ่งจะได้เยอะเนาะ แต่ว่าทำไมบ่าวยอดถึงมาพูด บ่าวยอดไม่ได้ดูถูกอาชีพนะ แต่ว่าบ่าวยอดดูถูกคนที่แบบว่าไม่ให้เกียรติในอาชีพตัวเองนะพี่น้อง ไม่ให้เกียรติในอาชีพตัวเอง เพราะว่าคนเหล่านี้อ่ะ มันไม่เจริญนะ แน่นอนว่าการที่คุณไปขายหอยในจุดๆนั้นได้เงินดีเนาะ แต่คุณมาต่อว่าคนไทยเนาะ แน่นอนแล้วคุณก็ปกป้องเขมรของคุณเนาะ แต่บ่าวยอดเชื่อนะว่าถ้าคนไอ้ญี่ปุ่นนะเห็น หรือว่าคนไทยเนี่ย เขารู้ว่าเป็นคนเขมรเนี่ย เขาก็ไม่แน่นอนเนาะ ไม่ใช้บริการแน่นอน ถ้าเป็นคนไทยคนลาวเนี่ย ไปเที่ยวญี่ปุ่นเนาะ หรือว่ามาอยู่พัทยาเนี่ย ถ้ารู้ว่าเป็นคนเขมร เพราะว่าหน้าตาเธอก็หน้าตาดีเนาะ บ่าวยอดยอมรับว่าหน้าตาดี แต่ว่านิสัยนี่แย่มากนะพี่น้องเนาะ นิสัยแย่มาก ไม่โอเคนะพี่น้อง ไม่โอเค ไม่น่าจะใช้บริการนะ ถ้าใช้บริการถ้ารู้แล้วก็ใช้ครั้งเดียวนะพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะพี่น้อง ก็สิขอลาพี่และน้องไปก่อนพี่น้อง ให้ทุกคนคอมเมนต์มาดูนะพี่น้อง สวัสดี